สวัสดีท่านผู้ชมแฟนๆ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึก เช้านี้มีสาระมาฝากเช่นเดิมเป็นมงคลชีวิตเป็นข้อคิดประจำวัน อยู่กับอะไรดี อยู่กับอะไรดี อยู่ที่ไหนก็ได้แต่อย่าอยู่กับคนหลายใจ อยู่ที่ไหนก็ได้อยู่แล้วประสบความสำเร็จ และผลิตผลเป็นความสำราญ อยู่กับคนคนไม่ไล่หนี อยู่กับผีผีไม่โกธา อยู่กับเทวดาเทวดาไม่รังเกียจ ถ้าอยู่กับคนทำให้คนไล่หนี อยู่กับผีทำให้ผีโกธา อยู่กับเทวดาทำให้เทวดารังเกียจ ไม่ดีแล เป็นมงคลชีวิตเป็นข้อคิดประจำวัน สำหรับเช้านี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมแฟนๆคงจะมีความสุข ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข และมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนตลอดไปตลอดไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม